เอโอ test test นี่คือ Boba Bar Bubble Tea Tycoon ครับ เล่นเป็นน้องเหมียวครับ ขายชานมไข่มุก เป็นเกมแนว Time Management ครับผม แต่ว่ามันมีเขียนว่าเป็น roguelike ด้วยก็งงเหมือนกัน ต้องไปลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้Boba Bar Bubble Tea Tycoon ยังเป็นแค่demo อยู่ แล้วก็ยังไม่มีวันที่จะออกแน่ชัด ถ้าเกิดไปอยากลองก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ครับ เป็นเกม Single Player มา จะ work ไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ร้านเอายินดีต้อนรับสู่ร้านชานมไข่มุกกด Enter โอเค ถ้าเกิดว่าอยากได้ tutorial นี่คือร้านของนาย เขาต้องเปลี่ยนนิดนึงอะเนี่ย มันแบบมันตรงเงี้ย This is a shop where you stock up on ingredient นี่คือที่ที่แบบว่าเก็บวัตถุดิบ แล้วก็โอ้ ราคาเปลี่ยนทุกๆวันด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรดูให้ดีด้วยว่าเออแบบอันไหนราคาถูก กดบวกลบเพื่อซื้อของ แล้วก็ราคาทั้งหมดก็จะอยู่ข้างล่าง โอเค อันนี้ โอเค ก็เหมือนอันนี้คือไข่มุก ซื้อไข่มุก อันนี้คือ brown sugar อันนี้น้ำแข็ง ต้องซื้อน้ำแข็งเลยวะ ก็ซื้อแก้ว คือไม่ต้องซื้อเองหมดเลยวะอย่างละ10เป็นไง พอปะวะ Confirm Start Daily Rent What กูต้องเสียค่าเช่า5ด้วยเหรออ๋อมีเพลงมาแล้ว โอเค โอเค You can see how long before the day is over. Each day is โอ้วันหนึ่งแค่ 60 วินั่นก็คือเราดูได้ว่าเราจะจัดยังไง ชานม Customer preference will change every day โอเค คือลูกค้าแบบมีความต้องการก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวัน Manage your ingredient wisely ลูกค้ามาแล้ว Time remaining price งั้นกูเอาไปเลยครับ อุ้ยโอ้โหภาพแบบ <laughs> มันจะเป็นรูปแบบ <laughs> กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย อ๋อ pricey แพงเกินไม่ซื้อ ซื้อไหมอ๋อซื้อเท่านี้นี่คือซื้อใช่ปะนี่คือซื้อ ได้ตังค์แล้ว แสดงว่า4ดอลพอไหม4ดอลแพงไปปะ4ดอลโอเค แล้วกูก็ให้ไข่มุกแค่หนึ่ง brown sugar หนึ่งน้ำแข็งหนึ่ง คนโอเคหมดเลยเหรอ กูให้แบบขึ้นราคาได้ปะ 4.1 4.3 4.5 5 บาทไปเลยไป หมด วันเดียว Satisfy โอ้โห ลูกค้าชอบมากได้ 9.5 เสิร์ฟให้ลูกค้าไป 16 คน Unhappy 6 Happy 5 แล้วก็เฉยๆ 5 Tropical Pearl Use 17 Brown Sugar Use น้ำแข็ง 17 โอเค Average Drink Cost 2 Expense 5 โอเค โอเค Ice Cube หมดแล้ว ซื้อสักเท่าไหร่ดี น้ำแข็ง เราจะลองแบบ ให้น้ำแข็งเยอะสัสๆ แล้วไข่มุกนิดเดียว 100 โอ้ย ตังค์ไม่พอ ถือว่าโอเคอยู่นะ ที่อย่างน้อยไออะไรวะ เสียงเพลงมันก็มาแล้วอะ Rental Equipment คืออะไร ว่า โอ้โห ซื้อ ATM แถมต้องเช่าด้วย 25 ดอลต่อวัน พระเจ้ากูไม่มีตังค์ Declare Bankruptcy ไม่กูยังไหว Let's do this เราจะขายทุกอย่างที่ 111 หมดเลย ในราคา 5 บาท ไพซี่เกิดเวละ เวละ เวละ 4 บาท 4 บาท นี่คืออะไร ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือที่เราเสิร์ฟได้ไม่ทัน เพราะแม่งมีแค่แก้วเดียว เวละ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้คือหน้าอะไรวะเนี่ย หน้าบึ้งอ่ะ อ๋อ ช้าเกิน ไม่ทัน โอ้ ลูกค้าเต็มเลย ทำไมอยู่ดีเพลงมันดังขึ้นมาวะเนี่ย เราจะใจดีแล้วกันนะ เราจะเพิ่มทุกอย่างเป็น2ในราคา 4 บาท เป็นไง พอไหม อือฮึ ไหน satisfaction 18 ครับ เมื่อกี้ยัง 9 อยู่เลย <laughs> Consumer Service 37 อ๋อ มันรวมกันนี่ เหมือนกับมันจะรวมทั้งหมดนะเนี่ย โอ้ unserved เวละ Rental Equipment ซื้อนี่มา กับ Ice Cube หมดอีกแล้วเหรอ ไม่หมดเยอะอย่างวะ เราทำน้ำให้ไม่ทันอ่ะดิ อันนี้19เอามาอย่างละ20มา อ่ะ30ไปเลยมา อันนี้แก้ว30ด้วยโอเค confirm ตังค์เหลือ40 บาทซื้ออะไรดีไหมไม่ได้ละ ไปลุย โอ้ daily rent แม่งกลายเป็น30แล้ว มาลดแลกแจกแถมดีกว่ารอบนี้ ในราคา5 บาทคุณสามารถได้ชานมไข่มุกที่มีชานม4ก้อน4ลูก มี brown sugar 5ลูกแล้วก็น้ำแข็ง หนึ่ง น้ำ <laughs> แข็งน้อย pricey เหรอแพงไปเหรออะไรวะ กูให้น้ำแข็งต้องเยอะ ไม่ใช่กูให้ไอ้ไข่มุกมันต้อง5ลูกเลยนะเว้ย บึ้งหมดเลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย what มึงบึ้งทำไมวะ ยิ่งดี RC 2 บาท ช้าไป เอาแล้วน้ำไปไหนหมดอ่ะ โอ้ ของหมด ทุเรศเลย <laughs> ทุเรศเลยรอบนี้ ขายไม่ได้เลย เวละ เหลือ16 บาท Tropical Pearl งั้นรอบนี้เราขายแบบไข่มุกจัดเต็มครับ เงาไปเลย70 brown sugar ให้แค่20พอ โอ้15พอไม่พอละแก้วหมดเพราะแก้วยังเหลืออยู่ เราจะขาย25แก้ววันนี้ น้ำแข็ง เอาไปหน่อยก็ได้25แก้วอ่ะ น้ำแข็ง25ก้อนไม่พอได้16โอเค let's do this Pearl เอาไปเลยครับ เอ้ยไม่ใช่นี่มัน price นี่ Pearl ให้5ไว้5ลูก brown sugar เท่านี้น้ำแข็งเท่านี้ โอเค ขายได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ ไม่ได้เลย แพงไป อ่ะ กูให้1 บาทเลยอ่ะ What อ่ะกูขายแบบ 0.1 เฮ้ย What อ๋อ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ากูให้ไข่มุกเยอะไปเหรอแม่งไม่มีคนซื้อเลย ไม่ โอ้ <laughs> Bankrupt game over เออ <laughs> กูเปิดร้านไข่มุกไม่ได้เนี่ย ทำกิจการไม่ได้ unlock ได้ด้วย What นี่อะไรเนี่ย Satisfaction point โอ้ ว้าว มีตู้ด้วย ต้องเสีย200นี่มีแบบอะไรวะเนี่ย มันเหมือนแบบ ชานมไข่มุกแล้วมีแบบไอติมเหรอหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะแค่นี้แล้วกัน <laughs> จากนั้นก็ไปลองดูได้ แหม่ง ปัญญาอ่อนดี คือมันก็เข้าใจคอนเซปต์เขานะ แต่ว่าเขาต้องแบบ <laughs> ต้องทำอีกเยอะ ก็ไปลองดูกันได้โบบ้าใครอยากขายชานมไข่มุก <laughs> โอเคครับ